ค่ะ
อืม มาถึงประเด็นนี้ดีกว่า เรื่องอื่นไม่ได้ on แต่เรื่องนี้ได้ on แน่นอน
ได้ออนแน่นอน
แล้วกระแสเนี่ยดีมาตั้งแต่ยังแบบตั้งแต่
โอ้แต่ fitting อะ
เออ นั่นคือเรื่อง
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะ ของพี่แอนทองประสมนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ วันนี้เราจะพาไปในช่วงนี้เลย
แอบส่องกองถ่ายค่ะ
พาไปดูซิว่าความสนุกสนานของเรื่องนี้มีอะไรบ้างค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
แอบส่องกองถ่ายวันนี้เรามาที่กองละครที่ชื่อยาวมากๆ กับละครของผู้จัดสุดสวยพี่แอนทองประสมนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเรื่องนี้เลย เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ซึ่งวันนี้ถึงแม้ว่าผู้จัดของเราจะไม่มาคุมที่กองถ่ายนะคะ แต่ว่านักแสดงและก็ทีมงานเนี่ยต่างคนก็ต่างทำงานกันอย่างเต็มที่ แล้ววันนี้ก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่านักแสดงเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพระนางอย่างเจมส์ มาและสาวคิมเบอร์รี่ พี่อ้นศรีพันธ์หรือว่าน้องอีนี่ ดีเจบุโกะสุดสวย ป๊อกถากูลสุดหล่อ สาว artist อายกมลเนตร และสาวตัวเล็กเซ็กซี่อย่างแอร์ภัณฑิราค่ะ ก็แหมจะไม่ให้นักแสดงเยอะได้ยังไงล่ะคะ ก็เพราะว่าฉากวันนี้เนี่ย เป็นฉากเปิดตัวสินค้าโซฟาที่มีชื่อแบรนด์ว่าโอบ โดยมีพรีเซนเตอร์เป็นพระนางของเรานั่นเอง แหมแหมแหมดูจากท่านั่งโอบกันแล้วเนี่ย ถ้าซื้อกลับบ้านไปคงจะอุ่นน่าดูแน่เลยเนาะว่าแมและระหว่างเราถ่ายทำกันนั้นนักแสดงก็ว่างๆกันนะคะ อย่างเจมส์ มาของเราก็อยากเป็นตากล้องขึ้นมาซะงั้นน่ะ ส่วนเพื่อนสนิทต่างวัยอย่างสาวคิมเบอร์รี่แล้วก็นางอีนี้ก็ยืนท่องบทกันอย่างจริงจัง เออ นี่จริงจังแล้วล่ะคะ เอาละเอาละไปถ่ายทำกันดีกว่าห้าสี่สามสอง
โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆนะวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับสองพรีเซนเตอร์ของเราหน่อยค่ะ
และแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเปิด วี ที อาร์ นะคะ ซึ่ง วี ที อาร์ ที่เปิดออกมานั้น โอ้แม่เจ้า เป็นคลิปนัวเนียกันของเจมส์ มาแล้วก็น้ำชา อือหือบอกเลยค่ะว่าแซ่บจริงๆ ทำเอาพิธีกรคนเก่งอย่างดีเจบุ๊กโกะไปไม่ถูกกันเลยทีเดียว
คือว่าคือว่าคือว่า
อันนั้นเป็นคลิปที่สสัตวัตโดนสมิกาเอ่อเขาเรียกว่าปั้มในรถครับผม คือเรา หวังดีจะไปส่งเขาที่เอ่อที่หน้าถนนใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เลยปั้มเราซะเลยครับผมเพื่อที่จะเอาคลิปเนี้ยมาเปิดให้อนุสนิยาได้ดูกลางงานของเราวันนี้ครับผม
ชอบไหมถ่ายฉากโดนนัว
ชอบไหมเหรอครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับผม <laughs> ไม่ตาม character เราต้องไม่ชอบอยู่แล้วครับตาม character เพราะเรามีคนรักอยู่แล้วใช่ป่ะครับ
ไม่ไม่แล้วเจมาชอบไหม
เจมส์เหรอครับพี่ชำชาเขามีแฟนแล้วเกรงใจเขาหน่อยพี่
สนุกสนานมากกองนี้มันจะเป็นเอาพี่บุ๊ก
ถูกต้อง พี่บุ๊กก็เล่นหลายเรื่องแล้วนะช่วงเนี้ย
เออ
เรื่องล่าสุดที่ไปไป fitting กับพี่พี่บุ๊กก็เล่นนะ
ใช่
เรื่องบ่วงนิรมิต
เออบ่วงนฤมิต
อืมใช่
นางสามเรื่องอ่ะ หนังอีกสอง
ฮอตอ่ะ เบื้องหลังสนุกขนาดนี้นะคะต้องรอติดตามตอนที่ฉายดูซิว่าจะสนุกขนาดไหนแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
เออ ใช่ค่ะ
เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยเตรียมรอฟังเลยนะเพื่อจะมีผู้ชาย